ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ โคกหนองนานะครับ ของคุณพ่อกับคุณแม่นี่แหละครับ เดี๋ยวหาที่นั่งดีๆก่อนนะครับ วันนี้ก็ อากาศก็เริ่มอุ่นๆขึ้นมาแล้วนะครับ วันสองวันนี้ก็น่าจะร้อนแล้วก็ร้อนมากเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนก็อากาศดีมากนะครับ เย็นสบายมากเลย นี่ก็มีลมบ้างแล้วครับนี่อากาศก็ดีมากนะครับ หลังจากที่เราทำกับข้าวเสร็จ แล้วเราก็ออกมาเล่นที่ทุ่งนานะครับ ถ้า วันไหนทำเร็วก็จะได้มาถ่ายคลิปคุยกัน นะครับ ก็ ถึง จะมีคนดูน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่องของเราก็คือก็ยังจะทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เรามี กล้องมีอะไรแล้วนะครับ กล้องเราก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าเรามีอยู่แล้วนะครับ กล้องที่เราถ่ายนี้นะครับ ก็ ไหนๆเราก็ได้ซื้อมาแล้วด้วยนะครับ ก็เลยจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะไม่มีคนดูก็ช่าง มีคนดูน้อยก็ช่างนะครับ เราก็จะทำนะครับ ช่องของเรา แต่ก็ยังโอเคนะครับ ยังมีคนดูแล้วก็มีคนมาพูดนะครับ กับเรื่องที่เราลงไป ในแต่ละคลิปนะครับ ยังก็มีป้าในบ้านหรือว่ามี อาในบ้านนะครับ ที่เขาดูที่เขา เปิดดูแล้วเขาก็มาคุยเรื่องที่เราลงไปในคลิปนะครับ แล้วเขาหรือเขาก็มาล้อว่าเราพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้นะครับ ก็ดีใจบ้างนะครับ ถึงจะมีคนดูน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่องของเราก็ยังจะทำช่องต่อไปเรื่อยๆนะครับ หรือไม่ใครคนที่มาดูก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าอยากให้เราทำอะไรเกี่ยวกับช่องของเรา หรือว่าอยากให้เราลงเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อยากให้ช่องของเราไปในทิศทางไหนอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็ ไปพาไปนั่นหน่อยไปนี่หน่อยอย่างนี้ หรือไม่ก็ถ่ายชีวิตประจำวัน หรือไม่ก็ถ่ายทำกับข้าวเหมือนแต่ก่อนอย่างนี้นะครับ ถ้ามีเวลาก็จะถ่ายนะครับ หรือว่าวันไหนถ้า คือว่า ให้หลานมาถือกล้องให้ได้อย่างเงี้ย ให้หลานมาถ่ายให้ได้ เราก็จะถ่ายนะครับ เราก็จะหา อะไรแปลกๆมากินกับหลานอีกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เราทำกิน มาม่า มาเลเซียอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราทำก็ มีคนดูเยอะเหมือนกันนะครับ ถึงจะเป็นหลักสิบยังไม่ถึงหลักร้อยก็ช่างนะครับ ว่าช่องของเรามันก็แค่ คนติดตามแค่70กว่าคนนะครับ เราก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ จะทำไปเรื่อยๆนะครับ หรือไม่ถ้าได้ไปเที่ยวตรงไหน หรือว่าได้ไปยังไงแล้วก็จะพยายามถ่ายให้ดูนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ ก็คืออยู่บ้านนะครับ ก็ไม่มีงานไม่ค่อยมีไม่ได้ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีงานนะครับช่วงงานกีฬาก็ไม่มีนะครับ ปีนี้ก็ไม่มีการแข่งศิลปหัตถกรรมเหมือนปีที่แล้วนะครับที่เราจะต้องซ้อม หรือว่าเราจะต้องเตรียมเด็กนะครับปีนี้ ก็น่าจะเป็น เปิดเทอมหน้านะครับถึงจะได้มีงาน ถึงจะได้มีกิจกรรมหลายๆอย่างให้เราถ่าย นะครับสำหรับ เทอมนี้ก็คงไม่มีอะไรเกี่ยวกับงานนักเรียนนะครับ ก็คงจะเหมือนเดิมก็คงจะมีแค่เดิมๆบ้างอย่างเงี้ยถ่ายที่โคกหนองนาบ้างหรือไม่ถ่าย ไปนู่นมานี่บ้างนะครับก็ ขอให้ติดตามดูว่าช่องของเราจะเป็นยังไงบ้างต่อไปนะครับ ยังไงก็จะทำช่องไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็อากาศดีนะครับเนี่ย ก็ได้มานั่งคุยกันนะครับ แดดร่มลมตกมาเลยนะครับอากาศก็ดี แดดก็กำลังจะลงนะครับ นี่นะครับพระอาทิตย์ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แสงก็กำลังดีมากเลยนะครับ 5 โมงเย็นกว่าๆจะ6 โมงเย็นแล้ว คลิปนี้ก็จะเป็นการพูดคุยซะส่วนใหญ่นะครับคงจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเพราะว่า ถ่ายทุกวันมันก็ไม่ได้อัปเดตอะไรนะครับ เพราะว่าต้นไม้มันก็โตไปเรื่อยๆของมันแหละครับแต่มันก็โตช้าเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับก็จะดีมากเลยไม่ร้อน นี่ครับ น้ำก็ลดลงมามากแล้วนะครับ สะพานก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิมยังไม่ได้ปูพื้นนะครับ แตงโมก็เริ่มโตแล้วนะครับเนี่ย มีแตงโมกับถั่วดินนะครับนี่ต้นถั่วดิน ถั่วดินก็อยู่รอบๆแล้วก็แตงโมนะครับ ก็น่าจะเห็นอยู่นะครับ ถือว่าเป็นการเดินเล่นกล้วย อันนี้น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ นะครับ ก็ได้ออกมาเดินเล่น บ้างนะครับหลังจากที่นั่งอยู่แต่บ้าน อยู่ที่ร้าน เฝ้าร้านนะครับก็เป็นตอนเย็นก็ได้ออกมาเดินเล่นบ้าง นี่แดดดีมาก แดดก็ไม่มีแล้วนะครับแดด พระอาทิตย์ก็ รับลงที่ปลายไม้แล้วนะครับ แดดมันก็เริ่มไม่มีแดดมันก็ไม่มีแล้ว นี่ฝั่งนี้ก็มีแตงโมด้วยนะครับเนี่ย ก็เริ่มโตแล้ว ช่องนี้ก็ยังคงจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้มีคนดูไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่องไม่ใหญ่ มันไม่ใหญ่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรเสียหายแล้วนะครับ เพราะในเมื่อเราก็มี กล้องถ่ายวิดีโอแล้ว อย่างนี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรจะเสียหายแล้ว เพราะว่าเราก็ไม่ได้ ทำให้เพิ่มค่าใช้จ่ายในการทำ แต่ละคลิปของเรานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปจนกว่าจะมี คลิปใดคลิปหนึ่งที่มันจะโดนใจหรือไม่มีคนไปติดตามขึ้นมาเยอะๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามด้วยนะครับ ที่ติดตามตั้งแต่คลิปแรก ก็จะมีพวกเด็กๆแถวในบ้านนะครับ ที่ติดตาม ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ คนที่ยังติดตามกันอยู่ แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาดู แล้วก็ ผู้ที่จะติดตามคนต่อไปนะครับ ก็ช่องของเราก็เป็นช่อง สัพเพเหระนะครับ ก็ยังไม่ได้แบบว่า มีจุดยืนหาจุดยืนจุดหลักจุดยืนว่าจะไปทางไหนนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือถ่าย สัพเพเหระให้ดูเรื่อยๆก่อนนะครับ คลิปนี้ก็คงจะคุยกันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็แค่จะมาบอกจุดยืนว่าเรายังจะทำช่องต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูก็ช่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใน คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาดูแล้วก็ผู้ที่ติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็ ขอให้ทุกคนติดตามเรา ติดตามคอยดูคอยชมเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย